สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยวสไตล์รีสอร์ทนะคะ แปลงนี้เนื้อที่ขนาด 398 ตารางวาค่ะ อยู่ติดสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิต อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สถานที่ตั้งนะคะ อากาศดีค่ะวิวสวยเดินทางสะดวกนะคะ ออกทางถนนพหลโยธินได้ ด้านหลังออกถนนพยอม เลียบคลองระพีพัฒน์คลอง 1คลองหลวงตลาดไทไปได้นะคะ แปลงนี้ค่ะ ราคาปกติเคยขายอยู่ 5 ล้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ปรับลดราคาแบบลดสุดๆเลยนะคะ เหลือ3,500,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ้านสวนสไตล์รีสอร์ทพร้อมที่ดิน 398 ตารางวา จังหวัดอยุธยานะคะ สนใจติดต่อสอบถามนัดชม ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ นัดล่วงหน้าและไปดูแปลงจริงก่อนตัดสินใจนะคะ